แต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครแต่หลายโทรศัพท์มันคุยกันมีคนโทรมาเฮ้ยมึงไปจีบเมียกูเลย
อ่า
มันบอกพี่ผมไม่ได้จีบจริงๆพวกกูจะแต่งงานแล้วมึงจะแย่งแฟนกูเลย
อ่า
มันบอกไม่ได้แย่ง ปกปักรักษาบุญบนราชไม่ท้อถึงอยู่ตรงไหนขอให้หลานทุกทัดหลบโชมนี่ มีคนโทรมาเฮ้ยมึงไปจีบเมียกูเลย
อ่า
มันบอกพี่ผมไม่ได้จีบจริงๆคือว่าผมก็พูดกันธรรมดาเนี่ย
อ่า
พวกกูจะแต่งงานแล้วมึงจะแย่งแฟนกูเลย
อ่า
มันบอกไม่ได้แย่ง
อ่า
แต่ผมก็รู้จักกันคุยกันธรรมดา
ครับ
มันก็พี่ ผมไม่ได้จีบจริงๆแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครแต่หลายโทรศัพท์มันคุยกันถ้าหลายโทรศัพท์ผมจะมีข้อมูลว่าใครมั่ง
อืม อ๋อ วันเดือนปีอะไรพอรู้วันเวลาอะไรที่เขาโทรคุย
มันก็หลายวันแล้วนะ
หลายวันแล้ว
แต่ผมก็ถือว่ามันคุยกันผมก็บอกมันว่ามึงเที่ยวระวังนะมึงไปยุ่งยากแต่ใครเขา
แล้วมันจริงไหมว่าไปจีบแฟนเขาอะ
มันก็บอกมันไม่ได้จีบแต่ว่าคุยกัน
อ๋อ
ก็คนรู้จักกันทั้งสองข้างนะผู้ชายก็รู้จักผู้หญิงก็รู้จัก นี่ว่าถ้าเราจีบแฟนกูกูจะไม่แต่งงานแต่มันแล้ว
อ่า
เลยใช่บอกโอ้แต่งไปเถอะพี่ผมไม่ได้จีบผมเจอผมก็คุยกันธรรมดาต้องคุยแล้วก็คนรู้จักกันน่ะ
คนที่ไหนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ไหนไง
มีการหึงหวงกันก่อนหน้านี้มันมีการหึงหวงกันเหมือนกับว่าไปจีบแฟนเขาแต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้จีบ
แต่เมื่อก่อนนะแต่เมื่อก่อน จะยังไงอีกผมก็ไม่รู้ไง
เป็นคนหน้าตาดีพูดจาหวาน
ผมคิดแบบนั้นนะ
ก่อนหน้าเขาเคยมีเรื่องมีอะไรไหมเคยมีเรื่องมีราวมา
ก็มีเรื่องที่หัวดอนที่เดียวที่ว่า
เรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไร
เรื่อง
ประมาณ
คนนี้โดนปืนจี้
เออ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายโดนทำร้ายร่างกายแล้วก็ไป
อ๋อมีเรื่องมีเหตุทะเลาะวิวาทกัน
แต่ว่าวิวาทที่หมู่คนที่หมู่8
อ๋อ
แต่ว่า เขาก็โดนจับติดคุกไปแล้ว
อืม โดนกระทำ
เขาโดนกระทำ
หลานเขาโดนกระทำใช่ไหมอ๋อเหตุนี่หลายเดือนยัง
ครับ ว่าประมาณ 4-5 เดือนได้
4-5 เดือน
ครับจับไม่ได้แน่
แต่ว่าคนก่อเหตุก็ถูกดำเนินคดีไป
ใช่
ทำไมกำนันคิดว่าเป็นเรื่องผู้หญิงอะครับ
เพราะเรื่องอื่นผมว่าไม่มีอะครับ
ยังไงคนตายมีลักษณะนิสัยยังไงอะครับ
ก็ลูกผู้ชายก็มีบ้างอะนะเรื่อง
เออ
ผู้หญิงอาจจะไปจีบแฟนใครบ้างก็ได้
เออ
มันไม่แน่ผมเดาเอาอะนะ
คือเป็นคนอัธยาศัยดีนะหน้าตาดีเอาง่ายๆใช่ไหม
ใช่อาจจะ ใช่ ตรงเนี้ยที่ว่า แต่ว่าถ้าอยู่ดีๆไปมีเรื่องผมว่าไม่ใช่
น่าจะสงสัย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ